ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เช้ามาก วันนี้ประมาณแปดโมงถือว่าเช้ามาก ในรอบสองสามเดือนที่ผ่านมา ทุกคนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป กินของสีเขียวหนึ่งวัน เย้เสร็จแล้ว นี่วันนี้เรามาเจอใคร พี่สาวตดหอม วันนี้เรามาเจอพี่สาว
เมื่อคืนสารภาพว่าไม่ได้อาบน้ำนอน
เออเห็นอยู่
ไม่เราก็ใส่ชุดนี้
อ๋อเออใส่ใส่ชุดนี้
นี่ใส่ชุดที่มันใส่อยู่
แล้วเช้านี้โบก็เอาชุดแจ้มาใส่
แล้ว แล้วมันเอาเสื้อสีแดงมาให้บิวแล้วมันบอกว่าอะไรวะเปลี่ยนกูจะใส่ตัวนี้
<laughs>
ดูกูบอกมันบอกว่าถามจริงมึงเอาชุดมาให้กูเปลี่ยนเพื่อมึงจะเอาชุดกูที่กูใส่นอนอยู่ไปใส่ถ้าใครเจอวันนี้อีเวนต์วันนี้นะบอกเลยไม่ได้
ไม่ใช่อีเวนต์ค่ะ
แล้วเมื่อคืนไปกินปิ้งย่างมาด้วย
จะบอกเลยว่าหอม วันนี้ก็คือประโคมน้ำหอมไปประมาณครึ่งหลอด น้ำหอมเจ้ด้วยชาแนล แล้วเล่น
โอ้มึงใส่ชาแนล
ไม่ได้ใช้ชาแนลใช้ Dior คือเจ้มันมีแต่ของดีๆอะ
ใกล้จะหมดซื้อได้เลยนะขวด
เจ้นะมันใกล้หมดแล้ว
ยืมของเขาแล้วทำหน้าใหม่ดิ
เอ้ยล้อเล่นมันใกล้จะหมดแล้วเจ้ อ๋อวันนี้เรากินได้แต่ของสีเขียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาของสีเขียวกินกันแต่วันนี้เนี่ยเราต้องไปแพ็คของก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปสยามพารากอนเพราะว่านัดเพื่อนไว้นะคะเราก็จะไปหาอะไรกินที่นอนแม่เราไปด้วยวันนี้แม่เราไปด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนรถตู้ กับแม่คือเราเนี่ยจะไปแพ็คของนะคะแล้วก็เหมือนเรามีพี่คนนึงที่เขาจะต้องเอาของมาส่งให้เราแต่ว่าเขาไม่รับโทรศัพท์เราเราก็เลยต้องขับรถคันนี้ไปให้เขาขับอีกทีนึงโอเคค่ะทุกคนไปค่ะ ต้องทำให้เป็นนะคะเกิดเป็นลูกบ้านนี้เนี่ยคือต้องเป็นทุกอย่าง
โหต้องเก่งขนาดแม่
รถพ่วงก็ต้องขับให้เป็นนะคะ
<laughs> ขนาดมาม้าก็ยังต้องขับเป็นเลย
ใช่คันนี้ก็คือ
คือทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เสียงอะไรวะมะ
ไม่คาดแบตแดะ
คาดแบตอยู่ตู้เหรอแล้วก็ไม่รู้ด้วยคืออะไรเนี่ย มาปิดประตูไม่แน่นปะ
เข้า ล็อกไปแล้ว
ไม่ปกติมันไม่ใช่
ชิบหายไรอ้วนมึงเอาใหม่ใหม่จอดก่อน
แน่นประตูมา
อ่ะไปเลยเงียบแล้วเห็นไหม
ไม่โอ้ปิดหลายรอบแล้วลูกนี่ล็อกไปแล้วนี่ไม่ได้ล็อกแล้วล็อกอะไรอ่ะอ่ะลองขับดิเมื่อกี้พอเปิดฝั่งนู้นใช่ไหมมาลองไปเปิดดิมันจะระเบิดปะวะ
แป๊บนึง อ๋อ
อะไร
เบรกมือแหละมันลงได้สุดกว่านี้ไอ้
โอ๊ย
ตกใจเลยไปค่ะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ออฟฟิศกันก่อนนะคะ
A few moments later.
อย่างแรกเลยนะคะหิวมากแต่ว่าไม่มีของกินเพราะว่าต้องแพ็คของนะคะ
มึงเพิ่งโอนไง
กินแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปต่อกันเพราะว่าต้องแพ็คของ โอ้ยแล้วกินได้แต่สีเขียว ทุกคนชีวิตของการเร่งรีบนะคะเราจะบอกว่าเรากินได้แค่สีเขียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขี่ยที่เหลือเราจะให้แม่เรากิน หืมอร่อยอ่ะ
คือทุกคนโบชอบกินรสแบบนี้มากเลยอ่ะมันจะนัวๆถ้าเป็นส้มตำก็คือจะชอบกินรสแบบนี้เหมือนกัน
ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาของหวานกินกันกับเพื่อนที่เรานัดไว้แล้วเดี๋ยวแม่เราจะไปประตูน้ำเพราะแม่จะไปงานกฐินไม่รู้เราใส่ชุดอะไรเลยให้โบพาไปซื้อชุดโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะทุกคนคือตอนนี้เราถึงที่สยามพารากอนแล้ว ไม่มีคน <laughs> นัดคุยงานกับเพื่อนไว้ตรงนี้ซึ่งร้านที่เรานัดก็จะเป็นแบบสีเขียวคือวันนี้โบกินสีเขียวใช่ไหมเพื่อนก็ต้องกินสีเขียวกับโบด้วยก็เลยเป็นร้านแบบมัทฉะมัทฉะนิดนึงอันนี้คือเขียวมาก นี่แพนเค้กก็เขียวอันนี้ก็เขียวคือเขียวเยอะมากทุกคนไอศครีมเขาก็เขียวร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะฟูกุคอสทูนี่อันนี้ก็เขียวอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะสั่งแน่ๆคือทุกทุกเมนูของเขาคือมีสีเขียวหมดเราก็เลยจะสั่งนะทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้ว่าร้านนี้คือร้านอะไรก็คือเป็นฟูกุคอสทูซึ่งทุกคนอาจจะแบบยังไม่คุ้นแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่า
เป็นร้านฟูกุมัทฉะซึ่งแบบว่าเขาก็แยกย่อยออกมาไปทำเป็นคาเฟ่เราก็เลยสนใจแล้วก็คิดว่าวันนี้ก็จะมาลองกินกันที่นี่
คือเรามาคุยงานเราก็เลยได้สองเด้งทุกคนคือเราก็เลยจะถ่าย vlog แล้วก็จะกินด้วยนะคะเป็นของหวานเพราะว่าทุกคนนะคือ request มาเยอะมากว่าให้กินของหวานบ้างอันนี้จะให้ดูหน้าร้านนะทุกคน โอเคค่ะวันนี้เราจะมาสั่งเป็น อู้อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น shaved ice ค่ะ
shaved ice ก็คือจะเป็นแบบเป็นแบบว่าน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยทุกคนน่ากินมากเลยงั้นเอาอันนี้เอาอันนี้เป็นหนึ่งที่ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาอันนี้ด้วยค่ะมีสีเขียวแล้วก็อ่ะเอาพาเฟ่ด้วยเอาเป็นสีเขียวค่ะอันนี้คือสามารถเลือกไอศครีมได้ถูกไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ ใช่
นี่ทุกคนคือมีหลายรสบ้างแต่วันนี้เราต้องกินมัทฉะเพราะว่าเป็นสีเขียวแล้วก็มีอ๋ออันนี้เป็นเครื่องดื่ม
แล้วทำไมถึงเป็น snow cream อ่ะอันนี้ก็คือจะออกเป็นแบบครีมครีม
ใช่ค่ะเป็นเครื่องดื่มไม่ใส่นมแต่ว่าจะเป็นฮอกไกโด snow cream อยู่ด้านบน
อ๋อเอางั้นเอาเป็นนี่เลยมีสีเขียวด้วยเป็นมัทฉะใช่ไหมคะโอเคงั้นเอาเป็นมัทฉะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้แนะนำค่ะ
งั้นเอาอันนี้ด้วยทุกคนเป็นแพนเค้กถูกไหมคะ
เป็นชิฟฟ่อน
อ๋อเป็นชิฟฟ่อนโอเคเอาอันนี้ด้วยหนึ่งค่ะเอาเป็นสีเขียวนะคะ โอเคเรียบร้อยทุกคนอันนี้เป็นโต๊ะของเรา ก็คือเพื่อนมานานแล้ว <laughs> คือวันนี้ทุกคนเราเป็นวันที่เราจะมานัดคุยงานกันเราก็เลยคิดว่าหาอะไรกินกรุบกริบไปก่อนซึ่งวันนี้ทำ challenge กินเขียวหนึ่งวันคือทุกอย่างต้องเป็นสีเขียวนะเว้ยแบบว่าที่สั่งมาเกก็คือจะเป็นสีเขียวหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่ไม่เป็นสีเขียวอ่ะมึงต้องกิน เมื่อเช้าก็คือทุกคนก็เห็นใช่ปะเกาเหลาซึ่งใส่แต่ผักแล้วโบก็กินแต่ผักแล้วก็ไม่อิ่ม
ก็เลยจะมาลงที่ของหวานตอนนี้แต่ถ้าเกิดกินของหวานไม่อิ่มเราก็จะไปต่อที่ของคาวอีกรอบนึงโอเคไหมโอเคเดี๋ยวรอเขามานะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูหน้าตาอาหารกันว่าเป็นยังไง
คือส่วนตัวโบชอบกินฟูกุมัทฉะที่เป็นแบบชานมไข่มุกอยู่แล้วแล้วเนี่ยก็คือเดินมาที่พารากอนแล้วก็มาเจอเป็นฟูกุคอสทูซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่าร้านอะไรแล้วก็อ่านไปอ่านมาเขาบอกว่าเป็นร้านเดียวกับฟูกุมัทฉะก็เลยคิดว่าจะลองมากินดูนะทุกคนไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนดีกว่าเพราะว่ายังไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าจะมาลองกินกันก็เดี๋ยวรออาหารมานะคะอาหารมาเลยไม่ใช่อาหารว่ะเป็นของหวานอันนี้คือทีรามิสุมาก่อนทุกคนน่ากินมากโอ้ยเขาเสิร์ฟคู่กับเหมือนเป็นชาทุกคนแต่กินไม่ได้เฮ้ยแล้วคือแบบกระดาษทิชชู่เขาก็คือเหมือนกันเลยนะ มาอีกอันนึงทุกคนอันนี้เป็น snow cream นะทุกคนเป็นมัทฉะข้างบนจะเป็นสีขาวแต่เดี๋ยวเราพอตีกันไปมันก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรากินได้หมดเลยอันนี้ทุกคนคือทุกอย่างมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเหลือแค่อย่างเดียวนี่ทุกคนน่ากินมากเราต้องกินแล้วทุกคนคือเราจะมามัวถ่ายรูปไม่ได้แล้วอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะละลายแล้วก็อันนี้คือเขาจะมีกิมมิคว่าให้ดึงออกอันเนี้ยนี่ทุกคนอันนี้คือเขาให้เราด้วยเนี่ยน่ารักมากเลยทานให้อร่อยนะคะโอเคเราจะมาเริ่มกินกันแล้วเราจะกินเลย ทุกคนแบบ delicious มาก
คือโบเคยกินฟูกุมัทฉะที่เป็นชานมไข่มุกซึ่งอันนั้นก็มีไอศครีมซึ่งก็เคยได้กินคือเหมือนกันมากอร่อยมากและส่วนตัวไม่เคยไม่เคยกินมัทฉะของเขาเลยอะต้องขอบคุณตัวเองที่ทำ challenge นี้ขึ้นมาแล้วก็มาเจอร้านนี้
คือเหมือนเขาเพิ่งเปิดเลยทุกคนคือทุกอย่างยังแบบยังใหม่มาก หืมทุกคนคือเราอะมัวแต่ถ่ายรูปกันแล้วดูดิ ละลายแล้วแล้วคือทุกอย่างทุกเมนูของเขาคือถ่ายรูปสวยมากคือข้างๆของเขาจะเป็นพวกแบบว่าผลไม้มีสตรอเบอรี่มีองุ่นแล้วก็มีกล้วยมีเบอร์รี่ทุกอย่างที่เป็นสีเขียวเรากินได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะตัวเบอร์รี่เนี่ยเราก็ต้องคลุกเขา เป็นสีเขียวแล้วทุกคน ขอเหอะอร่อยมากตัวเบอร์รี่เข้ากันมาก อร่อยมากแล้วคือชาเขียวคือเข้มแบบเข้มกำลังดีเว้ย
คือเป็นชาเขียวที่กินไม่ยากอะแบบปกติอะโบเคยไปกินชาเขียวเขาจะแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเฝื่อนๆตรงเนี้ยเออมันจะเฝื่อนๆนิดนึงมันจะแบบกลิ่นชาเขียวมันจะเตะเตะเกินไปแต่เนี้ยคือแบบเข้ากันดีมาก
ทุกคนแล้วข้างล่างเขาจะเป็นสีขาวถูกไหมเราทำให้เขาเป็นสีเขียวแล้วเราก็จะกินเขาได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหอมมากแล้วคือข้างล่างสุดอ่ะเป็นไข่มุก หืม เราจะไปเมนูต่อไปกันต่อไปเป็นมัทฉะ snow cream ซึ่งครีมน่าจับมากเลยทุกคนแบบอุ้ยนุ่มมากอันนี้คือเขาสามารถ take away ได้นะเขาเลยเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแก้วแบบนี้ให้ อืมมันเป็นครีมอะนุ่มมากตัวมัทฉะข้างล่างอะไม่ได้หวานมาก
คือคนที่ชอบกินมัทฉะต้องชอบมากๆแน่ๆเลยแล้วเขาไม่ได้มีแค่รสมัทฉะมีหลายรสมากคือพอขึ้นมาแล้วตัวตัวครีมของเขามันเป็นแบบ อันนี้คือรายการรายการอันนี้คือจะมาทำ vlog วันนี้แต่ว่ากลายเป็นรีวิวอาหาร
ตัวครีมคือดีมากเลยอะทุกคนจับอ่ะดูดูนะดูโบจับนะ เนี่ย มันจะนุ่มๆอ่ะแล้วมันหวานหวานหวานอ่อนๆอ่ะแล้วหอมเหมือนเป็นหอมคาราเมลเลยอ่ะไม่แน่ใจว่ามันคือแบบฟองนมอะไรก่อนกลับคือน่าต้อง take away อีก
เลอะหมดแล้ว
เนี่ยเวลาใครมา
ข้างๆข้างๆ
เวลาใครมากินกับแฟนนะทุกคน ใช้มุกนี้สั่งอันนี้เลยทุกคนรู้ป่ะมันไม่รู้ตัวจริงๆเว้ยเวลามันเปิดมันเบามากๆจริงๆมันเบาจนไม่รู้ว่าว่ามันเลอะ ต้องชิมจริงๆเหมือนเป็นโชคชะตาเหรอน่าจะยังไม่มีใครมารีวิวร้านนี้แน่ๆ ต่อไปนะคะเป็นเมนู shave ice มัทฉะตื่นเต้นมากเขากำลังมาเสิร์ฟทุกคน shave ice คือใหญ่มากอันนี้คือจะมีไอศครีมให้อีกอันนึงถูกไหมคะอุ้ยน่ารักมากเลย คือเขาเหมือนจะมี signature ของแบบตัวครีมตัวเนี้ย ดีมาก มันหล่นแน่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไงดีวะ โอ้โหคือเป็นมัทฉะหวานหวานเริ่มมันแบบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการรีวิว
แต่ว่าความรู้ก็คือ
ความรู้ก็คืองูปลาปลา
ศูนย์
บอกแล้วว่าเขาจะล้ม เขาล้มแล้วแล้วคือข้างหลังอ่ะเป็นตัวตัวไข่มุกซึ่งเราทำให้เขาเป็นแบบว่าไม่มีสีแหละเราทำให้เขาเป็นสีเขียว เหมือนเขาแบบแปลงอะเนาะแปลงจากร้านชาไข่มุกมาเป็นร้านของหวานอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราไม่ได้ตื่นเต้นกันขนาดนี้นะที่ตื่นเต้นเพราะว่าแบบชอบกินร้านชานมร้านนั้นแล้วมาเจอร้านเนี้ยซึ่งมันบังเอิญว่าเป็นของอันนั้นเพราะว่าไม่เคยเจอร้านนี้เลยเหมือนเมื่อกี้คือถามเขามาว่าเป็นที่แรกหรือเปล่าเขาบอกว่าคือที่เนี่ยคือที่แรกเลยที่สยามพารากอนชั้นจีนะทุกคนอันนี้คือเหมาะกับการมากับเพื่อนเยอะๆอะ ทุกคนเขามีไอศครีมซึ่งเพิ่งมาเห็นว่าแอบอยู่ตรงนี้ละลาย
หมายถึง
โห เย็นมาก อร่อยมากอ่ะ เมนูนี้ด้วยเนาะเป็นเหมือนกับ
โมจิปะ
โมจิเป็นไส้ถั่วแดง ขอชิม ไม่ใช่สีเขียว เป็นสีเขียวแล้ว อร่อยมากทุกคนคืออันเนี้ยโบไม่ได้กินนะเพราะว่าไม่ใช่สีเขียวแต่จะบอกว่าอันเนี้ยคือชาอุ่นๆมากๆที่แบบเอามาตัดกันเนี้ยคืออันเนี้ยเขาจะแบบมีความเป็นไอซ์เป็นไอศครีมใช่ป่ะแล้วเอามาตัดกับชาอุ่นๆอันนี้คืออุ่นมากทุกคนอุ่นๆเลยอะแล้วคือกินเข้าไปน่าจะแบบเข้ากันมากๆเหมือนเขาคิดมาแล้วทุกคนโบขอโทษจริงแบบคือทุกคนต้องหยวนให้โบเพราะวันนี้โบสั่งของที่เป็นชาเขียวเยอะมากคืออยากรีวิวอันนี้มากเป็นชาซึ่งมันเป็นสีเขียวผสมน้ำตาล พยายามเขาเสิร์ฟคู่กันอ่ะแล้วมันแบบ
คือโบกินตอนนั้นจนโบแบบเกือบปวดหัวเพราะว่ามันเย็นมากทุกคนก็คือเขาอะเสิร์ฟคู่กับชาอุ่นๆเพิ่งเพิ่งรู้ว่าคือมันอุ่นมากแล้วพอกินเข้าไปทุกคนรู้ป่ะอร่อยมาก
เพื่อนบอกโบไม่ได้กินหมายถึงแบบเพื่อนอะบอกว่าพอกินเข้าไปก็คือ
ไม่ทันละ
คือหอมอะไรไม่รู้อะคือถ้าเกิดใครกินชาไม่ได้นะทุกคนโบคิดว่าแบบชานี้กินง่ายมาก
ดีมากอันนี้เป็นสีเขียวผสมตานะทุกคน วันนี้คือมาคุยงานแต่ว่ากลายเป็นรายการอาหารไปแล้วทีรามิสุนี่คือไปที่ไหนก็คือต้องสั่งเพราะว่ากินง่ายแล้วจำเป็นต้องกินแบบอู้ คือเขาโหนบนับโหนบนับ อร่อยมาก
อะไร ฟันเขียวปาก
ดีมาก อืมคือตัวชาเขียวอะเป็นชาเขียวจริงๆเวลากินนะแนะนำถ้าคนที่แบบไม่ค่อยคุ้นเคยกับชาเขียวให้เอาไปผสมมันก่อนแล้วค่อยกินนะเพราะว่าเขาค่อนข้างแบบดิบๆเลยอะชาเขียวล้วนอะ
มันคือแบบว่าแท้
ใช่แท้ๆเลยทุกคนต้องผสมให้เขาเข้ากันนะข้างล่างเป็นถั่วแดง
คือถ้าใครแบบไม่ได้กินชาเขียวอ่ะก็มีรสชาติอื่นนะแต่ว่าอันนี้คือโบกินสีเขียวแล้วคือโบก็ชอบชาเขียวแล้วแต่โบรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลงไปลึกอ่ะคือจะโอเคแล้วก็อร่อยมากแต่ถ้าเกิดว่าเพียวๆข้างบนแบบคนที่กินไม่เป็นแบบโบอ่ะคือน่าจะอันตราย
อืม ไอ้ตรงขาวๆอ่ะเป็นครีมแต่ว่า feeling จะแบบหนักกว่านวลกว่า
ๆเออเนื้อเนื้อแบบแน่นกว่าอ่า
ใช่แน่นกว่าแนะนำคือตอนนี้คือของหวานประมาณกี่เมนูแล้วนะสี่คือเราต้องไปกินข้าวกันต่อปะแต่ว่าแบบ
อืม
อันนี้คือเหมือนจะอิ่มแล้วนะเดี๋ยวไปเมนูสุดท้ายทุกคนอันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่า Avalanche มัทฉะข้างในเขาบอกว่าเป็นชิฟฟ่อนอะ เออ นุ่มจริง
เดี๋ยวแยกแยก
อ่ะ ว้าว
เออเออ
ตายอร่อยมาก
อันนี้คือชาเขียวแบบขนมปังนุ่มๆแล้วก็ตัวชาเขียวอ่ะมีกลิ่นอ่อนๆแล้วก็หวานออกนมๆถ้ากินแบบชาร้อนๆนะโอ้โห
เราขออนุญาตไปกินนะคะทุกคนคำสุดท้ายของวันนี้สำหรับของหวาน โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกินของคาวต่อนะทุกคนก็คือนั่งคุยงานอะไรกันเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวพาแม่ไปประตูน้ำต่อแต่ว่าก่อนจะไปทุกคนคือโบอยากอยาก take away กลับบ้านมากๆตัวที่เป็น snow cream อะทุกคนอร่อยมากคืออยากได้กลับบ้านมากๆซึ่งเราก็จะมาสั่งกันอ่ะใช่ snow cream เมื่อกี้คือกินมัทฉะไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากม้าด้วยนี่ทุกคนคือจะมีเป็นแบบโฮจิชะก็มีมีสตรอเบอรี่ green tea สตรอเบอรี่ green tea เหรอ
เป็นชา green tea ค่ะ ผสมกับสตรอเบอรี่
อ๋อเป็นชา green tea ผสมกับสตรอเบอรี่อ๋อคือทุกอย่างจะแบบเป็น green tea อะทุกคนคือเหมือนเขาจะผสม green tea เข้าไปด้วยงั้นเดี๋ยวขอสั่งก่อนสองอันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ ก็คือไปกินของคาวก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปฝากมาม่านะคะไปค่ะทุกคนต้องไม่เชื่อตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารอินเดีย ทุกคนโบขออนุญาตจิ้มโบไม่สามารถกินอันนี้เปล่าๆได้จริงๆอ่ะเขียวเข้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ตัก อืม
เหมือนมัสมั่นอร่อยอร่อยแต่มันแปลกจากอาหารไทยมากเฮ้ยแต่แป้งอร่อยมากเลยอ่ะ
feel แบบ
อืม อืมรสชาติเหมือนอะไรปะเหมือนกินไอ้นี่ตลอดอะข้าวหมกไก่
ทุกคนโบขออนุญาตกินกับแป้งจริงคือแบบขออยู่ไม่เถอะเพราะว่าถ้ากินอันนี้เปล่าๆมันคงแบบไม่ไหวจริงๆอะ
ทุกคนรู้ป่ะคือแบบแต่ละอย่างมีราคาสูงมากเลยนะอันนี้ กับอันนี้คู่กันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อย่างเดียวสามร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> จอมันไอ้นี่
รสชาติคือแบบไม่ได้จัดจ้านอะเบาๆ อืมคือเคยเห็นใน TikTok อะเขากินแบบนี้จริงๆเว้ยแบบ
เออ ก็เป็นเหมือนแกงแล้วก็แป้งอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาจะมีเครื่องเคียงแบบนี้จริงๆเว้ย
อืม
แล้วคือต้องกินกับพริกด้วยปะ พริกไม่เผ็ดเลยอะแล้วคือเชฟคือกดดันมากเดี๋ยวกูจะถ่าย story
ยังมองอยู่เหรอยังมองอยู่
นี่เดี๋ยวกูถ่าย story ให้ดู เชฟคือกดดันมาก
A few moments later.
แม่มาเลือกชุด คือปีนี้เป็นไงเจ้าภาพกฐินแจกซองกันให้ว่อนเลยค่ะอุ้ยสวยนี่สวยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย มานี่สวย คือร้านนี้จะมีไซส์เขาตลอดนะคะร้านอื่นไม่ค่อยมีก็เลยซื้อร้านนี้ประจำ เรามาออกกำลังกายแล้วเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวไปดูว่าจะกินอะไรที่เป็นสีเขียวเรากินได้แค่ผักนะคะสั่งทูน่าคอนไปอันหนึ่งกินได้แต่ถั่วลันเตา กินได้แต่อันนี้อันนี้มีผัก โอ้ยอยากกินอ่ะ ถือว่าให้รางวัลตัวเองออกกำลังกายมาต้องหนักกินถั่วลันเตาแล้วกันแล้วก็น้ำเปล่า โอเคโบออกกำลังกายมามากพอที่โบจะไม่กินเละเทะแน่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าโบจะมาทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันบ๊ายบาย บาย
นี่คือคลิปอะไรวะ
กินสีเขียวหนึ่งวันไงพูดเป็นร้อยรอบแล้ว
มึงไม่กินหญ้าจบจบไปเลย
กินหมดแล้วหน้าบ้านอะ